ณที่แห่งนี้ Bed War ที่มีความท้าทายทั้งหมด 30 challenge แต่ละความท้าทายจะมีความยากง่ายแตกต่างกันคนละขั้วจากง่ายสุดไปยากสุด และผมจะต้องทำให้สำเร็จทั้งหมด สารพัดหมูอบกรอบ Sodeli ใน Shopee และ Lazada ตอนนี้มีวางขายแล้วนะ หมูแผ่นอบกรอบ 175 บาท หมูแท่ง 160 บาท หมูหยองและหมูฝอย 155 บาท จะดูหนังหรือเล่นเกม จัดหมูแผ่นหรือหมูแท่ง โคตรเข้ากันจนเพลิดเพลินสุดๆ หมูหยองผสมพริกเผา ประกบด้วยขนมปังแล้วนั่งดู YouTube ไปด้วย อย่างฟิน หมูฝอยหอมกลิ่นหอมแดงเจียว กินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยชะมัด และพิเศษสุดๆ ลด 15 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้น ไปจัดกันได้เลยครับ ก่อนที่ของจะหมดซะก่อน แต่ก่อนไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับ เอาล่ะ ก่อนไปทำภารกิจเราไปขัดสนิมกันก่อนดีกว่า โอเค ตายเหอะ โอเค สวย วะเกือบ ขอโทษนะสีเหลือง โอเค โอ้โห Ladder Cut ว้าว ตูม say goodbye สีแดง โอ้ แดงยังไม่มาตรงนี้เลย แจ่มเดี๋ยว โอเค combo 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 สวย GG yes นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น ความท้าทายยังอีกไกล เรามาเริ่มต้นกันที่ความท้าทายที่1 Renegade เราจะไม่สามารถเก็บเพชรมาอัปเกรดอะไรได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น Protection Sharpness หรือแม้แต่การอัพ Trap ก็ไม่สามารถซื้อได้ทั้งนั้น ผมว่า challenge นี้ง่ายมากครับ เล่นแบบปกติเลย ไม่เก็บเพชรก็ไม่เห็นเป็นไร โอเค สวย โหเกือบตายว่ะ ถ้า combo น่าจะได้อยู่ ต้อง combo ดูอะ มา ต้อง combo combo ให้ได้ combo เออ สวย โอเคสีอะไรต่อดี เอาไว้ตั้งแต่แล้วก็เอาก็ aqua เฮ้ย สีเหลืองอ๋อมันต่อมากลางแฮะ เอ้ย ได้ได้ได้ ได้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 เลยได้เลยได้เลยได้เลย เดี๋ยวไปฐานเขียวก่อนแล้วกันนะ ฮู้ โอเค โอเคแจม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 เอ้า โดนเอาควาตีตาย ทำไมไม่เอาเตียงวะน่ะ มันขุดได้แต่มันไม่ขุดว่ะ ดีแล้วดัก โอ้ย ติดว่ะ ไม่ใช่เกม ไม่ใช่ตัวติดนะ เมาส์ติด คิดว่าอาจจะต้องไปเอาสีนั่นก่อนละ ต้องชนะด้วยนะเกมเนี้ย ถ้าไม่ชนะก็ไม่มีความหมายเลย โอเค แจม งั้นเดี๋ยวไปเอาบลูเลยแล้วกัน เดี๋ยวเก็บ M ก่อนดีกว่า อย่างน้อยถ้ามี M แล้วก็พลิกเกมได้ ต้องทำทางให้มันเน้นเล่นจูกนิดนึง แตก ต้อง combo ต้อง combo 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 โอ้ยมันดาบ enchant เลยฮะ แต่เราใช้ไม่ได้เพราะว่ามันมาจาก diamond oh my god โอเค ไม่เป็นไร ยังพลิกเกมได้อยู่ มีสิทธิ์พลิกเกมได้อยู่ โห มันหนีไปทางเสียควอฮะ ขอร้องแล้วนะ ขอให้ถึงด้วย สวย เอาจำเหรอ ก็มีคนเดียวเหรอ โอ้ย เดี๋ยว เพิ่งเห็นเลือด combo สวย GG โอ้ challenge แรก ใช่ครับ นี่เพิ่งจะ challenge แรกเท่านั้น ยังมีความท้าทายอีกมากเลยล่ะ ต่อกันที่ความท้าทายที่2 Warmonger ไม่สามารถแลกของในช่อง Utility ได้ทั้งหมด โอเค สวย โอเค goodbye โอเค ขอร้อง ขอร้อง โอเค สวย GG อ๋อ อยู่นั่น โอเค ยิงไปเลย let's go อุ๊ย แม่ง รู้ตัวว่ะ เอ้า <laughs> โอเค GG well play เขา เฮ็ดอีหยัง แต่ก็ช่างเถอะครับ เราไปต่อกันที่ความท้าทายต่อไปกันเลยดีกว่า ความท้าทายที่ 3 Selfish ไม่สามารถเก็บของเข้าหีบ และไม่สามารถโยนของออกจากตัวได้ หากตายของทั้งหมดจะสูญหายไปโดยปริยายเลยล่ะครับ โดยผมจะแลกบล็อกมาแล้วรีบต่อไปตรงกลางเพื่อเก็บ Emerald เพื่อที่จะมาแลกดาบเพชร เหตุผลหลักๆ คือผมต้องการอัปเกรด Sharpness เพื่อให้สู้กับผู้เล่นอื่นได้แรงที่สุด และลดความเสียเปรียบไปได้ด้วยล่ะครับ โอเค โอเค โอ้โห มาว่ะ โอ้โห เกือบ โอเค สวย โอเค มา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 ไปเลยสุดจบเกม GG yes well played ความท้าทายที่ 4 Minimum Weight ของในฐานจะ drop ช้าขึ้น 2 เท่า เอาละสิครับ เริ่มยากมากขึ้นซะแล้ว และโชคดีที่ฐานสีชมพูออกเกมไปด้วย เพราะการจัดการสีข้างฐานได้เนี่ย เราสามารถใช้ฐานเขาในการฟาร์มของได้เช่นกันครับ เอาออกเหรอ ออกเกมว่ะ แตก GG GG well played กำจัดสีเหลืองไปได้แล้ว ก็เหลือเพียงแค่ผมกับอควอผมไม่รีรอไม่รอช้าหรอกครับ รีบต่อไปเก็บเตียงอควอต่อเลย หากแต่ผมไม่ได้แค่เก็บเตียงเขานะสิเขาก็เก็บเตียงผมด้วยเช่นกัน แย่แล้วสิครับ หากผมตายเนี่ย challenge จะไม่ผ่านเลยด้วย ต้องกลับไปเล่น challenge นี้ใหม่อีกครั้ง ส่วน challenge ที่ผ่านมาถึงจะแพ้ก็แค่เล่น challenge ที่แพ้ซ้ำ challenge ที่ผ่านแล้วก็คือผ่าน ผมเห็นอควอกำลังไปอีกฝั่งของฐานผม ผมกะจะปา fireball ไปดักทางเขาหากแต่ว่า ฮะ What?
ความท้าทายที่ 5 Assassin คุณสามารถทุบเตียงที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น เตียงที่ไม่ได้เป็นเป้าหมาย ไม่สามารถทำลายได้ หากผมได้เป้าหมายว่าต้องบุกสีขาว ผมก็ต้องบุกสีขาวเท่านั้น แผนของผมจะทำการแลกบล็อกมาเยอะๆ เพื่อบุกไปฐานสีขาว โดยอาศัยจากทางตรงกลางนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะหากเสียงรบกวนเยอะมาก เนื่องจากช่วงที่ผมถ่ายเนี่ยฝนตกลงมาเยอะมากเลยล่ะ
ขอร้องนะ อย่านะ อย่าตาย อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย ไม่ Jesus อะไรเนี่ยมอบเลยเหรอ โอ้โห แม่ง target โอ้โห แล้วแม่งคือแบบมันไม่พิงแต่แรกไปเลยอะอย่างเงี้ย ตายซะเถอะแกอะเออ ต่อไป blue
ผมเห็นสีน้ำเงินกำลังไปบุกฐานสีเขียวเหมือนกัน จังหวะนี้ผมก็ต้องไปบุกตีเตียงสีน้ำเงินต่อเลยสิ
เฮ้ย โอเค GG สวย let's go
นั่นล่ะครับ ไปกันต่อ ความท้าทายที่ 6 Regular Shopper การซื้อชุดเกราะและการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ หากตายจะถูก reset ทั้งหมด ยกเว้นการอัปเกรดที่ใช้เพชรจะยังคงอยู่ แผนของผมใน challenge นี้นั้นง่ายมากครับ ผมจะไม่ซื้อชุดเกราะหรืออุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น หากไม่จำเป็นจะแลกระเบิดมาพังเตียงเอา ส่วนเกราะอุปกรณ์ต่างๆ จะซื้อก็ต่อเมื่อเตียงแตกแล้วเท่านั้น
โอ้โห สวยแจ่ม โอเค เอาควายอยู่นู่น โอเค เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน โอเค สวย รอแค่จังหวะ โอเค ไม่รอด โอเค ขอร้องเหอะ ตายเหอะ เออ สวยจีจี
ความท้าทายที่ 7 Invisible Shop ของทุกอย่างในร้านค้าหรือร้านอัปเกรดด้วยเพชรจะถูกซ่อนทั้งหมด โดยจะสุ่มตำแหน่งในการซื้อจนจบเกมนั้น หากเริ่มเกมใหม่จะถูกสุ่มใหม่ทั้งหมด challenge นี้พูดได้เลยครับว่าโคตรยาก แล้วแต่ละเกมนะ มันเอาอะไรมาให้ผมเล่นวะเนี่ย
โอ้ my god เอาอะไรไปต่อวะเนี่ย โอเค โอ้
เกมต่อมาเนี่ยเขายังชั่วหน่อยครับที่ได้บล็อกขนแกะมาต่อเลยแต่ถ้าว่าผมไม่มีเวลามาแลกซื้อดิเพราะสีแดงมันบุกมาแล้วผมคิดว่าควรจะเลี่ยงการต่อสู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จะดีกว่า
ขอร้อง Iron Armor สงสัยต้องแบบปล่อยให้มีคนตายกันเองแล้วแหละดูทรงอย่างเงี้ย
อย่างที่ทุกคนได้ยินไปเลยในตอนนี้ผมได้หวังแต่ว่าให้แต่ละทีมจัดการกันเองหากผมไปสู้ตอนนี้ผมได้ตายแน่นอนล่ะครับแต่ทว่าสีเขียวก็จะเก็บผมเช่นกัน
โอเคสวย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  ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเป็นพอ
ถึงแม้จะมีเลือดเยอะแต่ผมจะไม่ประมาทครับผมเลือกที่จะกลับมาแลกลูกธนูและบล็อกเพิ่มกันก่อน
โอเคถ้าเหลือ1-1ก็ ต้องวัดดวงดูวะ อ้าว GG Yes
ผมเองก็เกือบไปแล้ว GG Well Play เลยครับความท้าทายที่ 8 Collector เก็บบล็อกขนแกะทุกสีและสีละบล็อกมาเก็บที่ร้านค้าฐานไหนก็ได้เมื่อเก็บครบทุกสีแล้วชนะให้ได้
โอเค GG let's go
ผมว่าอย่างที่เขาว่าจริงๆล่ะครับ ถึง challenge จะยากมากสักแค่ไหน หากผู้เล่นไม่เก่งมากมันก็ผ่านไปได้ ความท้าทายที่ 11
ฮะ เดี๋ยวนะ challenge ที่11แล้ว9กับ10ไปไหนอะไอที
ได้ยินไม่ผิดครับ บาง challenge ที่ผมข้ามต่อจากนี้ คือผมยังทำไม่สำเร็จ ซึ่งจะไปรวมอยู่ในคลิปหน้า part 2เอาล่ะเอาล่ะ ความท้าทายที่ 11 Toxic Rain ทั้งเกมจะมีฝนตกลงมาตลอด การยืนตากฝนจะทำให้ของในตัวค่อยๆหายไป
โอ้โห นี่คือสภาพฝนเหรอ แต่ปิดฝนก่อนดีกว่า
Challenge นี้ไม่ได้ง่ายหรือยากจนเกินไป แผนของผมคือแลกบล็อกมาเยอะๆ แล้วรีบต่อไปอีกฝั่งก็พอ แล้วก็เล่นปกติเลยครับ
อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ โอเค สวยแจ่มแย่แล้ว แย่แล้ว บล็อก โอเค สวย โอเค สวย GG GG well played โอ้โห แม่งเอ้ย โอเค โอเค GG let's go well played
ความท้าทายที่ 12 Diffuser ทุกการทำลายเตียงของสีอื่น ต้องได้รับการปลดชนวนก่อนทุกครั้ง หากผิดแม้แต่ครั้งเดียวต้องปลดใหม่ตั้งแต่แรก challenge นี้ค่อนข้างท้าทายผมสุดๆเลยล่ะครับ มันจะมีขึ้นมาให้คลิก redstone ออก หากกดผิดคือเริ่มใหม่เลย ด้วย ping ผมที่อยู่ช่วง 200-300 มันทำให้การกดช้ามากกว่าปกติ หากปลดทันคือเล่นปกติเลยนั่นแหละครับ
โอเค แจ่ม เอาคนให้ได้ก่อนวะ แตก โอเค ตาย เจอสี blue แล้วโอเค ผมเลยไปปลดชนวนระเบิดด่วนๆเลย โอเค สวย โอเค สวย GG yes
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมาก ๆ ที่ผมปา fireball ดักทางไว้ก่อน ความท้าทายที่ 13 Lazy Miner คุณจะติดขุดช้าตลอดทั้งเกม ไม่ว่าจะลูกไฟหรือระเบิดจะไม่สามารถซื้อได้ สุดท้ายหากอัพ Mining Fatigue Trap เราก็จะติดสถานะขุดช้าขึ้นด้วย เริ่มต้นก็เล่นปกติเลยครับ เริ่มจากการทุบเตียงข้างๆ แต่รอบนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ถึงต่อเฉียงไปเอาเตียงข้างๆต่อ
โอเค สวย เรียบร้อย โอเค โอเค ไม่มา ไม่มา แจม ลาก่อนละเตียงนายอ่ะ เออ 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 มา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 เออ ต้องข้ามมาให้ได้ก่อนนะ โอเค สวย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 โอเค สวยสวยสวย let's go GG เว็บเพ
ความท้าทายที่ 14 Ultimate USC การฮิลเลือดจะถูกปิดใช้งาน และไม่สามารถแลก Grapple มาฟื้นฟูเลือดได้ challenge นี้ไม่ยากเลย ขอแค่ไม่จำเป็นก็อย่าโดน damage จากการตกจากที่สูงก็พอแล้ว
โอเค ที่เหลือก็แค่ combo ให้ได้ โอเค let's go โอเค สวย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 อย่าละ โอเค let's go ขอให้ได้ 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 ขอร้องอย่าตายนะเว้ย โห ตายว่ะ เตียงนายจะปิวอยู่แล้วน่ะ โอเค ตาย มาอีกสักหน่อย อีกสักหน่อย อีกสักหน่อย แล้วก็ปุ๊บ โอเค แจม โอเค สวย let's go แล้วก็ฆ่าให้ได้ แค่นั้นเลย โอเค let's go GG และ yes
ความท้าทายที่ 15 Sleight of Hand ช่องเก็บของทั้งหมด 9 สล็อต สามารถใช้ได้ทั้งหมดเพียงแค่สล็อตเดียวเท่านั้น challenge นี้ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นเลยล่ะครับ เพราะต้องสลับไอเทมต่างๆภายในตัวมาใช้ ซึ่งกดผิดเนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยสูงมาก
ไม่อยู่ฐานก็เจ๋ง แจ่มไปเลย โอเค ขอร้อง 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 สวย ผ่านละ โอเค GG let's go
ความท้าทายที่ 16 Weight Item ของแต่ละอย่างที่มีน้ำหนักแตกต่างกัน จะทำให้เคลื่อนที่ได้ช้าลง หรือเผลอๆ อาจจะขยับไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ในมุมมองของพวกคุณเนี่ย อาจจะมองเฉยๆ แต่บอกตามตรงเลยอ่ะ โคตรยาก แค่บล็อก1 stack อ่ะ ก็เดินได้เหนื่อยสุดๆแล้ว
โอเค สวย โอเค ลงปะ ลงปะ ไม่ล่วง อ่ะล่วง โอเค
ผมต่อบล็อกไปตรงกลาง เก็บ Emerald เอามาแลก Invis และ Jump Potion หากถามว่าทำไมต้องเป็น2 Potion นี้ 1. ผมไม่มีเกราะในการต่อสู้ตรงๆ ผมคงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แน่นอน แล้วทำไมไม่แลกเกราะ ไม่ไหวครับ เกราะมีน้ำหนักที่สูงทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ดั่งใจ 2. ทำไมแลก jump potion ไม่แลก speed ไม่ได้เลยครับ ระบบเขากันเราเหลี่ยมไม่ให้แลกเลย ผมเลยเลือก jump potion อย่างน้อยๆ ก็ยังกระโดดเพื่อเคลื่อนที่ได้ จากนั้นผมไปเฝ้ารออควอต่อมาตรงกลาง โดยหามุมอับในการแอบรอ
ถ้ามากลางก็แจม เฮ้ยแจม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  เออ สวย GG let's go
ความท้าทายที่ 18 Swordless ไม่สามารถซื้อหรือใช้ดาบในการโจมตีผู้เล่นได้ การใช้ขวานหรือที่ขูดจะสร้าง damage เพียงแค่หนึ่งเท่านั้น
โอเค สวย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ อยากมาก็มาได้ อยากมาก็มาได้ มาปะครับ เอ้า อะไรของมันวะ
ระหว่างที่ผมมาเก็บ Emerald ผมเห็นสีน้ำเงินจะมาพังบ้านผม ผมก็ไปพังบ้านมันด้วย จะไม่ให้เหลือแม้แต่ประตู สีน้ำเงินกำลังกลับมาเก็บ Emerald ผมตัดสินใจปา fireball ดีดตัวเองมาคัด ไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ กลัวจะยืดเยื้อด้วยแหละ
โอเค ล่วงไปดิ โอเค สวย GG หุยเขียว disconnected
ผมเห็นในแชทที่สีเขียวออกเกมไป โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ใช่ไหมเพราะงั้นผมจึงรีบไปขูดเตียงโดยไวที่สุด
แล้วก็ 3 2 1 let's go yeah GG well play
ความท้าทายที่ 21 Stamina การกระทำต่างๆ จะใช้หลอดอาหารเป็นหลัก หากพลังงานไม่เพียงพอ จะไม่สามารถวิ่ง ตีผู้เล่น หรือทุบบล็อกได้ แต่ยังสามารถใช้ Grapple ในการเพิ่ม Stamina ได้ เพียงแต่จะเพิ่มเพียง 2 หลอดต่อ 1 ลูกเท่านั้น เปิดมาแน่นอนเลยครับว่าผมต้องไปบุกตีเตียงข้างๆ ก็คือฐานสีเทานั่นเอง หากแต่ว่าจะขุดก็ขุดไม่ได้ เพราะแม่เมยอุดด้วย end stone แถมโคตรซวย stamina มาหมดอีก ไม่ใช่แค่ขุดไม่ได้ สู้ก็ไม่ได้ ซวยจัดๆและแน่นอนครับว่าผมไม่อยู่เฉยแน่ เพื่อที่จะล้างแค้นสีเทาและเอาเตียงมาให้ได้
โอเค สวย ต้อง save stamina สุดๆเลยอะ
อย่างที่ผมว่าไปครับ ต้อง save stamina สุดๆ หากทุกคนสังเกตแค่ผมเดินกระโดด stamina ก็ลดแล้วล่ะครับ จากนั้นผมก็ไปเอาเตียงสีน้ำเงิน แล้วไปตรงกลางกันต่อ
โอเค สวย โอเค สวย แจม
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเลย ที่ผมอาจ fireball ให้สีน้ำเงินเด้งกลับไปสู่ความว่างเปล่า แต่อย่าได้เหลิงไป เตียงสีขาวยังไม่แตก หากพลาดนิดเดียวก็แพ้ได้เหมือนกัน
โอ้โห แม่งเอ้ย โอเค โอเค สวย GG yes yes go
ถือว่าโชคดีมากเลยครับที่เขาตีผมไม่โดน เพราะไม่งั้นเนี่ย ผมเองเนี่ยก็มีสิทธิ์โดน combo ตกโลกตายเหมือนกันล่ะ ความท้าทายที่ 22 Old Man เราไม่สามารถวิ่งได้ หากวิ่งแม้แต่ครั้งเดียว challenge จะไม่ผ่านทันที มันอาจจะฟังดูง่ายนะครับ แต่ความจริงเนี่ยยากสุดๆ การ PVP โดยไม่วิ่งเนี่ย แทบจะโดนวิ่งใส่ตีจนตายเลยนะ แล้วด้วย ping ที่ผมเยอะมากถึง 200 ไปปลายๆเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ผมจะตีถึง ในเกมนี้เนี่ยผมก็หวังว่าจะเล่นเป็นเกมสุดท้ายแล้วล่ะ ผมจะต่อบล็อกแค่ฐานของผมไปถึงตรงกลางเลย และผมจะอยู่แต่ในฐานไม่ออกไปไหน แต่ก่อนจะทำอะไรแบบนั้นได้ต้องจัดการสีเหลืองซะก่อน กำจัดสีเหลืองได้ก็ดำเนินตามแผนกันต่อ ในระหว่างนั้นผมเห็นสีชมพูยืนหันหลัง ใช่แล้วครับ คุณก็รู้ว่าหมายถึงอะไร ถึงเวลาในการพังประตูหลัง กำจัดสีชมพูได้ก็เหลือเพียงแค่ผมกับสีน้ำเงินที่เตียงแตกแล้ว ซึ่งใช่ มันต้องการพังบ้านผม โดยผมจะเหลี่ยม friendly และยัดลูกไฟใส่ไม่ยั้งเลย